โรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 82 ถนนสุมนเทวราช ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนสังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย นำเสนอสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ชื่อผลงาน กระบวนการบริหารจัดการการศึกษาแบบ PDCAA พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้การสอนแบบโครงการ Project Approach สำหรับเด็กประถมวัย นำเสนอโดย นายกฤษณพงษ์ ผ่องโอภาส ผู้อำนวยการโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา ความสำคัญของผลงานที่นำเสนอ การบริหารด้านการจัดการศึกษาประถมวัย ทางโรงเรียนมีแนวทางในการพัฒนาภายใต้ข้อมูลและการเปลี่ยนแปลงอันได้แก่ แผนพัฒนาเด็กประถมวัย ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2564 การประเมินผลการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ. ที่สะท้อนให้เห็นถึงผลการดำเนินงาน จุดอ่อน จุดแข็ง หรือปัญหาของการจัดการศึกษาประถมวัยเป็นส่วนสำคัญ ทำให้สถานศึกษาบริหารจัดการศึกษาประถมวัยให้สอดคล้องกับผลการประเมินคุณภาพการศึกษาในเรื่องการส่งเสริมพัฒนาเด็กในด้านทักษะการคิด ดังนั้น ทางโรงเรียนจึงใช้กระบวนการบริหารจัดการศึกษาแบบ PDCAA พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้การสอนแบบโครงการ Project Approach สำหรับเด็กประถมวัย ให้มีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ที่เป็นเป้าหมายของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 จนถึงปีการศึกษา 2566 ณ ปัจจุบัน โดยมีจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานคือ จุดประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนากระบวนการบริหารจัดการศึกษาแบบ PDCAA พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้การสอนแบบโครงการ Project Approach สำหรับเด็กประถมวัย 2. เพื่อศึกษากระบวนการบริหารจัดการศึกษาแบบ PDCAA พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้การสอนแบบโครงการ Project Approach สำหรับเด็กประถมวัย ความรู้ ความเข้าใจ ทักษะและกระบวนการสอนแบบโครงการ Project Approach ของครูในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กประถมวัย ศึกษาการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของเด็กประถมวัย ความพึงพอใจ มีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้เด็กประถมวัย ด้วยการเรียนแบบโครงการ Project Approach ของผู้ปกครองและชุมชน เป้าหมายของการดำเนินงาน 1. สถานศึกษามีกระบวนการบริหารจัดการศึกษาแบบ PDCAA อย่างมีประสิทธิภาพ 2. สถานศึกษามีกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กประถมวัยอย่างมีประสิทธิภาพ ครูร้อยละ 80 มีความรู้ ความเข้าใจ ทักษะและกระบวนการสอนแบบโครงการ Project Approach ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กประถมวัย เด็กประถมวัยร้อยละ 80 มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ทักษะความคิดสร้างสรรค์ ทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร และทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือ 4CS ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ผู้ปกครองชุมชนร้อยละ 80 มีความพึงพอใจ มีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้เด็กปฐมวัย ด้วยการเรียนแบบโครงการ Project Approach กระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้กระบวนการบริหารจัดการศึกษาแบบ PDCAA หรือวงจรเดมมิงในการบริหารจัดการตามกระบวนการ PDCAA ดังนี้ ขั้นที่ 1 การวางแผน มีการวางแผนงานแบบมีส่วนร่วมทุกฝ่าย ตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน และโครงสร้างการบริหารงานภายใต้แผนกประถมวัย คือ 1. ประชุมคณะกรรมการบริหารงานโรงเรียน และคณะกรรมการบริหารงานภายในของแผนกปฐมวัย โดยนำผลการประเมินการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ มาร่วมกันวิเคราะห์ SWOT ให้ครอบคลุมทุกด้าน โดยเฉพาะด้านคุณภาพของเด็ก คือการพัฒนาทักษะการคิดให้กับเด็ก 2. ผู้อำนวยการและคณะกรรมการแผนกประถมวัย สรุปการนำแนวทางพัฒนาเด็ก ด้วยแนวคิดการสอนแบบโครงการ Project Approach 3. ผู้อำนวยการนำเสนอแนวคิดการสอนแบบโครงการ Project Approach แก่คณะกรรมการบริหารโรงเรียน เพื่อกำหนดเป็นแผนงานการบริหารการศึกษาด้วยกระบวนการ PDCAA 4. ผู้อำนวยการโรงเรียนประชุมคณะครูแผนกประถมวัย และให้ความรู้ถึงแนวคิดการสอนแบบโครงการ Project Approach โดยมีจุดประสงค์และเป้าหมาย เพื่อให้สถานศึกษามีกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ มาพัฒนาเด็กประถมวัย ให้มีพัฒนาการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการสอนแบบโครงการ Project Approach ซึ่งครูจะเป็นผู้จัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กประถมวัย ให้มีพัฒนาการการเรียนรู้ทางด้านทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม คือ ทักษะความคิดสร้างสรรค์ ทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ไข ทักษะการสื่อสาร และทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น 5. ผู้อำนวยการและคณะกรรมการบริหารแผนก วางแผนการเชิญผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรู้แก่ครู ในเรื่องการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบการสอนแบบโครงการ Project Approach ขั้นที่ 2 ปฏิบัติตามแผนงานจากการวางแผนคือ การให้ความรู้กับครูผู้สอนเกี่ยวกับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ด้วยรูปแบบการสอนแบบโครงการ Project Approach ดังนี้ 1. ดำเนินการติดต่อประสานงาน ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการสอนแบบโครงการ Project Approach คือ อาจารย์ดรรังรอง สมมิตร สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มีการจัดอบรมให้มีความรู้2ครั้ง 2. จัดการอบรมครั้งที่ 1 เป็นการให้ความรู้ในภาพรวม เกี่ยวกับความสำคัญ ประโยชน์ของการจัดการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ให้ครูช่วยกันระดมความคิด สังเคราะห์ความรู้ และประโยชน์ของการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach 3. จัดอบรมครั้งที่ 2 เป็นการลงมือปฏิบัติของครูผู้สอน คือ การฝึกการเรียนรู้ร่วมกัน เรื่องการจัดการเรียนรู้แบบโครงการสำหรับเด็กปฐมวัยภายในโรงเรียน ซึ่งมีบริบทเฉพาะที่น่าเรียนรู้ ฝึกบันทึกการวางแผนการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach ที่เป็นเครื่องมือช่วยคณะครูจัดระบบความคิด ระหว่างการดำเนินการจัดเรียนรู้แบบโครงการ ช่วยคณะครูเก็บข้อมูลที่เป็นเหตุการณ์สำคัญ ในแต่ละระยะของโครงการ เพื่อนำกลับมาสะท้อนตนเอง และแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเพื่อนครู 4. สังเคราะห์ความรู้และประโยชน์ของการเรียนแบบโครงการ Project Approach โดยเปรียบเทียบแนวคิดการจัดการศึกษา การเรียนรู้เชิงรุก การเรียนรู้ด้วยการค้นพบ และการเรียนรู้แบบโครงการ 5. คณะครูผู้สอนลงมือปฏิบัติจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กประถมวัย ด้วยรูปแบบการสอนแบบโครงการ Project Approach การสอนแบบโครงการ Project Approach มีแนวคิดและทฤษฎีที่มีรากฐานมาจากแนวคิดพิพัฒนนิยม ของจอห์นดิวอี้ แนวคิดของวิลเลียม คินแพริก แนวคิดแบบเรกจิโอเอมิเลีย ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของชองเพียเจ และทฤษฎีวัฒนธรรม และสังคมของเลฟไวกอสกี จากแนวคิดและทฤษฎีดังกล่าว จึงนำมาสู่การสอนแบบโครงการที่มีกิจกรรมต่างๆ มีความสอดคล้องกับธรรมชาติ และความต้องการของเด็ก ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ได้ค้นพบตนเอง วางแผนการทำงานร่วมกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยคำนึงถึงการเรียนรู้ของตัวเด็ก การสนับสนุนของครอบครัว และการเตรียมการเรียนตามกระบวนการขั้นตอนของครูเป็นสำคัญ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ระยะได้แก่ ระยะที่ 1 เริ่มต้นโครงการ ทบทวนความรู้ความสนใจของเด็ก จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอภิปรายเพื่อเลือกและปรับหัวเรื่องที่จะทำการสืบค้นจากการเสนอและคัดเลือกโดยเด็ก หัวเรื่องที่เลือกใช้เวลาทำโครงการได้อย่างน้อย1สัปดาห์ เหมาะสมที่จะทำการสำรวจค้นคว้าที่โรงเรียนมากกว่าที่บ้าน เมื่อได้หัวเรื่อง ครูเริ่มทำแผนที่ความคิด Mind Map ใยแมงมุม เพื่อระดมความคิดร่วมกับเด็ก และจัดสร้างแผนที่ความคิดไว้ภายในชั้นเรียน ระยะที่ 2 พัฒนาโครงการ ให้โอกาสเด็กค้นคว้าและมีประสบการณ์ใหม่ เป็นงานภาคสนาม ประกอบด้วย การสืบค้นตามแหล่งข้อมูลต่างๆ ระยะนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของโครงการ ครูเป็นผู้จัดหา จัดเตรียมแหล่งข้อมูลให้กับเด็กสืบค้น ไม่ว่าจะเป็นของจริง หนังสือ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หรือการออกไปทัศนศึกษานอกสถานที่ โดยผู้เชี่ยวชาญ วิทยากรท้องถิ่น เพื่อให้เด็กสืบค้น สังเกตอย่างใกล้ชิด และบันทึกสิ่งที่พบเห็น อาจมีการเขียนภาพที่เกิดขึ้นจากการสังเกต จัดทำกราฟ แผนภูมิไดอะแกรม หรือสร้างแบบต่างๆ ระยะที่ 3 สรุปโครงการ ประเมิน สะท้อนกลับ และแลกเปลี่ยนโครงการ เป็นระยะสรุปเหตุการณ์ รวมถึงการเตรียมเสนอรายงาน และผลที่ได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น รูปแบบการจัดแสดง การสนทนา เล่นบทบาทสมมุติ ครูจะจัดให้เด็กได้แลกเปลี่ยน สิ่งที่เป็นจุดเด่น ให้เพื่อนในชั้นเรียนอื่นๆ ครูผู้ปกครองและผู้บริหาร ครูจะช่วยเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาแสดง ซึ่งทำการเช่นนี้ เท่ากับการทบทวนและประเมินโครงการทั้งหมด โดยให้เด็กใช้จินตนาการ ความรู้ใหม่ที่ได้ทางศิลปะ ทางละคร สุดท้ายครูนำความคิดและความสนใจของเด็กไปสู่การสรุปโครงการ และอาจนำไปสู่หัวเรื่องใหม่ของโครงการต่อไป ขั้นที่ 3 การตรวจสอบ 1. ผู้อำนวยการและคณะกรรมการบริหารแผนก ติดตามการจัดกิจกรรมประสบการณ์การเรียนรู้ ตามรูปแบบการสอนแบบโครงการที่มีกิจกรรมสำคัญ ทั้งหมด 3 ระยะ ในแต่ละระยะมีกิจกรรมสำคัญทั้งหมด 5 ลักษณะได้แก่ การอภิปราย การศึกษานอกสถานที่ หรืองานในภาคสนาม การนำเสนอประสบการณ์เดิม การสืบค้น และการจัดการแสดง ซึ่งปรากฏในแต่ละระยะของโครงการ 2. ผู้อำนวยการและคณะกรรมการบริหารแผนก ประชุมสรุปการสอนแบบโครงการของโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา ตามแนวคิดผลปรากฏกิจกรรม 5 ลักษณะที่เกิดขึ้นในขณะที่ดำเนินการจัดกิจกรรม ขั้นที่ 4 ขั้นประยุกต์ใช้แผน จากการตรวจสอบการจัดการสอนแบบโครงการของโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษาพบว่า มีการจัดกิจกรรมสำคัญทั้งหมด 3 ระยะ ในแต่ละระยะมีกิจกรรมทั้งหมด 5 ลักษณะนั้น ได้มีการส่งมอบเอกสารการจัดการสอนแบบโครงการไปยังแผนกประถมศึกษา เพื่อดำเนินการพัฒนากระบวนการคิด การทำงานแก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาต่อไป ขั้นที่ 5 ขั้นประมวลผลและการเผยแพร่ 1. จัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินการเสนอต่อคณะกรรมการบริหารโรงเรียน 2. โรงเรียนต่างๆ ได้เข้าศึกษาดูงานการจัดการสอนแบบโครงการ Project Approach โรงเรียนในสังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย โรงเรียนสหบำรุงวิทยา จังหวัดนครปฐม โรงเรียนบำรุงวิทยา จังหวัดนครปฐม โรงเรียนสุริยวงศ์ จังหวัดราชบุรี โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนเจริญราษฎร์ จังหวัดแพร่ 3. โรงเรียนสุริยวงศ์ โรงเรียนบำรุงวิทยา และโรงเรียนสหบำรุงวิทยา ได้นำกระบวนการสอนแบบโครงการ Project Approach ไปใช้อย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ ตลอดจนปัจจัยความสำเร็จของการบริหารจัดการการศึกษาประถมวัย จากการใช้กระบวนการจัดการศึกษาแบบ PDCAA พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้การสอนแบบโครงการ Project Approach เกิดผลให้ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ นำองค์ความรู้เทคโนโลยีใหม่ ในวงวิชาการและวิชาชีพมาพัฒนา การบริหารจัดการการศึกษาประถมวัย ให้มีมาตรฐาน มีคุณภาพ มีความพร้อมทั้ง 4 ด้าน คือ ทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา โดยเฉพาะคุณภาพด้านสติปัญญา ในปีการศึกษา 2566 พบว่าเด็กร้อยละ 99.48 มีความสามารถในการคิดเชิงเหตุผล คิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ คิดรวบยอด คิดสร้างสรรค์ ผ่านการทำงานศิลปะตามจินตนาการ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ มีความสามารถในการแสวงหาความรู้ ปัจจัยความสำเร็จเกิดจากปัจจัย 4 ด้าน คือ 1. ด้านผู้บริหารที่เป็นผู้นำทางวิชาการที่สำคัญ นำกระบวนการการบริหารจัดการศึกษาแบบ PDCAA มาบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านครูมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ที่แบบโครงการ Project Approach อย่างมีขั้นตอน 3. ผู้ปกครองเป็นผู้สนับสนุนสื่อ อุปกรณ์การสืบค้นข้อมูลให้กับเด็ก 4. ชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นปราชญ์ความรู้จากภายนอก ให้องค์ความรู้สนับสนุนและให้ความร่วมมือทุกด้าน บทเรียนที่ได้รับจากแนวปฏิบัติที่ดี การบริหารจัดการศึกษาที่เกิดความร่วมมือของทุกฝ่าย มีการบริหารจัดการที่เป็นขั้นตอน กำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ครูมีเป้าหมาย มีการนำกระบวนการตามหลักทฤษฎีของการจัดการเรียนรู้นำไปใช้กับเด็กอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจ การได้รับความร่วมมือ แรงเสริม สนับสนุนจากผู้ปกครองที่ช่วยกันพัฒนาเด็ก การขอความร่วมมือจากปราชญ์หน่วยงานอื่น ๆ ที่เป็นองค์ความรู้กับแหล่งเรียนรู้ทำให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของตนเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้โรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา มีแนวปฏิบัติที่เป็น best practice ในการพัฒนาคุณภาพเด็กต่อไป การเผยแพร่หรือการได้รับการยอมรับจากแนวปฏิบัติที่เป็น Best Practice ได้เผยแพร่ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของโรงเรียน ช่องทาง YouTube Facebook ของโรงเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ การเข้ามาศึกษาดูงานของโรงเรียนในสังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย และได้ขยายผลให้กับโรงเรียนในเครือสภาคริสตจักรในประเทศไทยจำนวน 3 โรงเรียน และที่สำคัญได้นำแนวปฏิบัติที่ดีนี้ต่อยอดพัฒนาทักษะการเรียนรู้ศตวรรษที่ 21 สำหรับผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาต่อไป